ได้คอนเทนต์อีกแล้วพี่น้องเอ้ย เอาอ้อยว่าสิมาปลูกครับ อ้อยพันธุ์ครับขอนแก่นสามครับ ร้อยสามติดไส้ครับผม นี่ครับพันอ้อยมาแล้วครับเจ้า L ห้าศูนย์หนึ่งแปดไถพรวนดินไว้อยู่ครับเนี่ย ติดไส้ครับพี่น้อง ตายตายตาย หาแนวเมื่อยอีกแล้วคอนเทนต์อีกแล้วครับ เรียบร้อยเลย ติดไส้อีกแล้วครับ ต้องให้เจ้าหาศูนย์หนึ่งแปดดันไทยให้ครับนี่ บ่าวขี้ของเราครับ ครับ L ห้าศูนย์ครับ มือเสาก็ไปดึง แอล ซี เจ็ดศูนย์แปดไปครับขึ้นได้แล้วครับ นี่ครับ ได้อ้อยพันธุ์มาครับ เอาแนวครับปีแรกครับขอนแก่นสามครับ เมื่อยอีกแล้วครับติดไส้ครับพี่น้อง นี่ครับพันธุ์ขอนแก่นสาม ขอนแก่นสี่สันว่า จักอันใดแท้ นี่ครับเครื่องรถก็มีครับประมาณตันกว่าครับ บรู้ว่าสิพ่อว่าพี่น้อง ได้ช็อตเด็ดเจ้าลอยสามก่อนครับติดไส้ครับ ว่าที่อวยขึ้นไปข้างเทิงครับติดไส้ก่อนครับ เรียบร้อยเลย งานเข่าแล้วครับพี่น้องท่านใดเข้ามาแล้วก็เข้ามาให้กำลังใจคือเขาครับผม ช่องสอคุณศรี Channel ครับ แดดกับแดดครับ มือเสายังดีๆครับตอนพ่นปุ๋ยมันครับ ห่อนขึ้นมาอีกแล้วพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ครับผมเดี๋ยว เอารถ ขึ้นก่อนครับลอยสามขึ้นก่อน ติดไส้ครับ เดี๋ยวติดหำแล้วครับนี่ เกมจนได้ครับ เจ้าลอยสามเฮา ติดไส้ครับฝนตก มาวันที่เขาได้ครับ ติดหำแล้วครับนี่ ตอนแล้วคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผมเดี๋ยวเอารถขึ้นก่อนนะครับ เตรียมอ้อยพันธุ์ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงนี้ครับผมสวัสดีครับ